คุณผู้ชมอยากมีแล้วค่ะอยากมีแล้ว
อยากมีอะไร
อยากมีลูกแล้วค่ะนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มเจ้าของฉายาเจ้าพ่อเพลงเศร้าเบนซ์ เมืองเลย นะคะจูงมือแฟนสาวนอกวงการคุณเฟิร์นเข้าพิธีมั่นหมายช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเบนซ์นี่นะคะเขาบอกกับพี่อ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐว่าในวันที่เจ้าตัวเดินสายมาฝากอัลบั้มแรกในชีวิตกับเพลงที่มีชื่อว่าเกินสิยื้อ บอกว่าพี่ครับตอนนี้เรื่องงานเพลงเนี่ยผม happy ดีแล้วส่วนตอนนี้ชีวิตส่วนตัวผมอยากมีลูกมากๆเลยเป็นเพราะว่าอยากจะให้เขาอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของพ่อกับแม่ก็คือวันฉลองวิวาห์ที่คาดว่าจะจัดขึ้นในปีหน้าเขามั่นกันนะแต่ยังไม่ได้จัดงานแต่งเดี๋ยวถ้าปีหน้าแต่งมาปุ๊บอุ้ยมีลูกด้วยมันพอดีเลยนะก็ถามว่าแล้วเบนไม่กลัวเหรอเดี๋ยวจะถูกมองว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่ามีลูกก่อนแต่งงานเอาจริงๆนะนี่2022แล้วนะมีไปเถอะนะเจ้าตัวบอกทันทีว่าไม่กลัวเพราะว่าตัวเองกับแฟนสาวเนี่ยเข้าพิธีสู่ขอมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันสำคัญของเขานี่นะก็อยากจะให้มีเบบีเนี่ยอยู่เป็นสักขีพยานรักในวันนั้นด้วยล่ะค่ะเขาบอกเวลาถ่ายรูปออกมา3คนพ่อแม่ลูกมันพอดิบพอดีเลยนะเนี่ย
ดี
แต่งน่าจะ ประมาณน่าจะปีหน้า คิดว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คุยเรื่องแบบ ทายาทคือคุยเรื่องลูกแล้วว่าเราอยากจะมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีลูกก่อนนะเราก็อยากให้ลูกเป็นสักขีพยานกับเราด้วยนะ เหมือนเราแต่งงานเนี่ยพ่อแม่แต่งงานลูกก็อยู่ในงานแต่งของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอให้มีสมใจหวังนะคะจะได้3คนพ่อแม่ลูกถ่ายรูปร่วมเฟรมในวันดีๆนะจ๊ะ
ใช่แล้วละจ้ะ